ชัยมงคลคาถา ประกอบด้วยเก้าคาถา พรรณนาชัยชนะอันเป็นมงคลแปดประการของพระพุทธเจ้า พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาหุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุตชิตสัพพรติง โครัมปนาลวกมัคคมทัตถยคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมสนิวสุธารุนันตัง เมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคัคขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิภิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยา จินจายทุตถวัจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง รัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐกาถา โยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพบาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโบธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อาภิเสเกสัพพมุทธานังอัคคปัตโตปโมดติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุโมหุตโตจาสุยิทังบรัมมจาริสุปดักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปดักขินังปดักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปดักขินาปดักขินานิกัตตวานลพันตัตเทปดักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต